นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวายะมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายะมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายะมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายะมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายะมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายะมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายะมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ